คุ้มยิ่งกว่าคุ้มโคตรจะคุ้มอ่ะ
ไม่รู้จะคุ้มยังไง
คุ้มจริงๆ เอาให้ไส้แตกกันไปเลย สองพันห้าร้อย โอ้โหตามใจปรารถนาโปรโมชั่นชุดอาหารไทยตามใจปรารถนาเดือนตุลาคมนะครับสิบเอ็ดอย่าง สองพันห้าร้อย บาทโอ้โหอาหารไทยก็ไม่ลืมร้านเรานี่หมูหันต้องเด่นหันแล้วเราก็เอามาทำคั่วพริกเกลือแบบนี้อ้าวนี่เป็นแบบรสจัดสไตล์ไทย
ค่ะ
เซตที่แล้วเป็นเซตจีนแล้วก็มีนี่มัสมั่นขาแกะในตำนาน
เอา
นี่ขาใหญ่ๆอย่างนี้นะครับจากนิวซีแลนด์โอ้โห ใหญ่บึกเลยปกตินี่นะแค่สองจานนี้ก็พันกว่าแล้วแล้วก็มีนี่ครับปลากระพงทอดสมุนไพรโอ้
สมุนไพร
ยังไม่พอมีนี่อีกยำวุ้นเส้นโบราณนี่เมนูขายดีอันดับสองของร้านตามใจปรารถนาแล้วก็ยังมีสามชั้นทอด
น้ำ
ราดซอสน้ำปลาโอ้ แล้วก็ต่อด้วยลาบหมู กะหล่ำปีน้ำปลาแคบปลาหลังเขียวแล้วก็นี่หมูแผ่นกรอบอ้าวข้าวให้หนึ่งโถตามด้วยแกงจืดลูกเงาะโอ้สิบเอ็ดอย่าง
แผ่น
สองพันห้าร้อย บาททานเฉพาะที่ร้านเท่านั้นนะครับ สี่ถึงหก ท่านสบายๆแต่ถ้าเป็นพี่นะพี่จะมาสักสิบคนและสั่งสองชุด
รวมเลย
เป็นชุดจีนชุดหนึ่งชุดไทยชุดหนึ่งโอ้โหครอบครัว
จีน
family อะไรจะดีขนาดนี้
หกเซตไปเลย
โอ้ยสบายเอาลองก่อนเลยคุณต้อยกินแต่หมูน่ะจะเหมือนอยู่แล้ว
อืม
เอาเข้าไปเอาเข้าปาก
นี่เราต้องเอาน้ำปลาในตำนานของเรา
เอ
ซอสน้ำปลา
อเอาฉันอยากกินลาบว่ะนี่ลาบหมูลาบหมูอืม
อุ๊ย
นี่ฮะอาหารไทยกับอาหารจีน โปรโมชั่น เดือนตุลาคมนี้ สองพันห้าร้อย บาทชอบเซตไหนก็เลือกกันนะครับตามใจปรารถนาบรรยากาศดีเรารีโนเวทใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็เพลงฟังก็เพราะด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะ
ค่ะ
พนักงานก็เอาใจเก่ง
ฮะ
เอาใจเก่ง
ดูแล
อ๋อดูแลเก่งอืมโอเค
พนักงาน เอาใจเก่ง
พนักงานผู้ชายก็มีนะร้านเราอ่ะ
หนึ่งคนถ้วน
เออน่าอันนั้นนับด้วยเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่ไงสามชั้น อืม ไหนเอาเอาน้ำปลามาหน่อยดิอืมเอาเอาแกงจืดลูกเงาะมาให้ด้วยคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วตามใจปรารถนาโปรโมชั่นเดือนตุลาคมนี้มีให้เลือกสองเซตเลยนะครับหนึ่งเซตทานได้สี่ถึงหกท่านนะครับทานที่ร้านเท่านั้นนะแต่ถ้า
ดี
อย่างที่บอกเป็นเราสมมติวันนี้เรามากินเซตจีนพรุ่งนี้เรากินเซตไทยก็ได้ จองไปเลยสองวัน
แต่ถ้า มาแบบ กรุ๊ปใหญ่ๆนี่สองเซตแบบว่า
คุ้ม อืม เอาให้ไส้แตกกันไปเลย สองพันห้าร้อย โอ้โห ตามใจปรารถนา คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม โคตรจะคุ้มอ่ะ
ไม่รู้จะคุ้มยังไง
คุ้มจริงๆ โปรตีนล้วนๆ คาร์โบไฮเดรตนี่ไม่ต้องพูดเลย น้อย <laughs> คุ้ม อืม จานเท่านี้เลยนะ เวลาเสิร์ฟอ่ะ ไม่เล็กกว่านี้นะครับ หม่อมถนัดแดกสักอย่าง